สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุดรธานี ร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดอุดรธานี จัดกิจกรรมอุดรนัดกันปันสุข กิจกรรมการจำหน่ายสินค้าชุมชน ภายใต้โครงการร่วมค้าประชารัฐชุมชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยนำสินค้าจากผู้ประกอบการรายย่อย กลุ่มวิสาหกิจชุมชนและเกษตรกรมาจำหน่าย เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการที่ได้รับผลกระทบจาก Covid สิบเก้า ภายในงานมีสินค้ามากมาย อาทิ อาหาร อาหารแปรรูปต่างๆ ผลิตภัณฑ์เครื่องจักสาน ผ้าทอมือ และผลิตผลทางการเกษตร ขอเชิญชวนชาวอุดรมาร่วมปันสุขกันได้ ในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ มิถุนายน และวันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ณ บริเวณด้านหน้าพระตำหนักหนองประจักษ์ ชาวอุดรธานีร่วมใจช่วยเกษตรกรไทยสู้ภัย Covid สิบเก้า ด้วยกันนะคะ